สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ตามสัญญานะครับวันนี้เซียนศรีสะเกษนะครับท่านจะมาวางแนวทางนัดกับแอดมินนะครับไว้วันที่ 10 นะครับวันที่ 10 นะครับเราก็มาถึงแล้ววันที่ 10 วันนี้นะครับสำหรับแนวทางของงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับเซียนศรีสะเกษนะครับหลายท่านก็น่าจะได้เห็นที่เราลงคลิปกันไปนะครับย้ำนะครับทางช่องยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะครับสำหรับแนวทางของศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะครับนี่คือสถิติเก่านะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือสถิติเก่าของงวดที่ผ่านมานะครับย้ำของงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือสถิติเก่านะครับหลายท่านก็น่าจะได้เห็นนะครับในคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับแนวทางของเซียนศรีสะเกษนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ1 กุมภาพันธ์นะครับท่านให้วิ่งบน0นะครับผมให้วิ่งบน0นะครับให้จับคู่บน08นะครับแตกแบบตรงๆไม่ต้องกลับนะครับหลายท่านน่าจะมีโชคกันไปนะครับสำหรับเบอร์โทรของท่านก็ตามนี้เด้อนะครับ นะครับสำหรับงวดนี้นะครับท่านจะให้ตัวไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะโทรไปหาท่านก่อนนะครับผมย้ำนะครับทางช่องยังคงเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าชอบก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาแล้วนำไปลงทุนได้เลยนะครับสำหรับเซียนท่านนี้ถือว่ายังแม่นต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยว เตรียมกระดาษและสมุดและปากกานะครับจดไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับท่านใดที่แคปได้ก็รอก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่สะดวกจดก็จดไปพร้อมๆกันนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับและรัฐบาลลาวท่านจะให้พร้อมหรือไม่อย่างไรนะครับท่านสามารถติดตามได้นะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับผมเดี๋ยวโทรหาเซียนศรีสะเกษก่อนนะครับว่าท่านจะสะดวกว่างรับสายไหมนะครับเดี๋ยวเด้อ1ไลค์1แชร์นะครับผม โทรติดแล้วครับ
สวัสดีครับแอด
สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตบันทึกเสียงครับผม
ครับครับ
ครับขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับเซียนศรีสะเกษครับผม ครับสะดวกไหมครับผมตอนนี้ครับ
ครับสะดวกโทรมาได้เลย
โอ้ครับผมนะครับตอนนี้บันทึกเทปแล้วนะครับของวันที่10นะครับเวลา
คุยได้เลย
14:23 น.นะครับวันที่เราบันทึกเทปนะครับวันพฤหัสที่10นะครับ 14:23 น.นะครับวันที่เราบันทึกเทปอยู่ณตอนนี้นะครับครับสบายดีไหมครับเซียนศรีสะเกษครับผม
ครับสบายดี
ครับหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับเนาะก็เห็นหลายท่านนะครับได้มีโชคกับเซียนศรีสะเกษนะครับก็อยากให้ตามนะครับเซียนศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งในงวดวันที่16 กุมภาพันธ์นะครับ นี่คือสถิติเก่านะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือสถิติเก่าที่เซียนศรีสะเกษท่านให้มานะครับ0880ไม่ต้องกลับเลยนะครับวิ่งศูนย์ได้เงินล้านกันนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ครับสำหรับงวดนี้ยังคงบนเป็นบนยังคงล่างเป็นล่างใช่ไหมครับผม
ครับไม่ซื้อแยกเหมือนเดิมไม่ต้องเอาบนขึ้นล่างไม่ต้องเอาล่างขึ้นบนแล้ว
ครับ โอ้เอาให้เหมือนที่ชุดที่ผ่านมาให้แบบนี้เลยเนาะบนคือบนล่างคือล่างตัดให้จบเลย
ใช่ครับ
จะมีโอกาสเพิ่มเติมตัวเลขเข้ามาหรือไม่อย่างไรครับสำหรับการวางแนวทางของเซียนศรีสะเกษในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ
ไม่มีครับให้แล้วคือว่าจบครั้งเดียวเลย เป็นสูตรคำนวณ
ครับผมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีปากกาและสมุดก็เตรียมจดนะครับเซียนศรีสะเกษท่านก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับในการนำเสนอเหมือนเดิมเนาะครับสำหรับแนวทางนะครับตัวเลขทุกตัวก็ยังคงมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะครับใช้วิเคราะห์พิจารณาในการรับชมนะครับครับเซียนศรีสะเกษครับผมจะให้วาง บนวิ่งก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาบนก่อนเลยแล้วก็ล่าง
ครับผม
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับจดได้แล้วครับ
บนวิ่ง5ตัวเดียว
บนวิ่ง5เด้อจดไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม5ตัวเดียว
จับคู่
3ตัวมีไหมครับ3ตัวบน ครับ
9 3 5
3ตัว9 3 5
2ตัว
3 5 2
เอ๊ะผมบอก35หรือใช่ไหม
3ตัว เซียนศรีสะเกษให้มา9 3 5ครับ
พูดผิดครับ953 พูดผิดใช่ครับ
953 นะครับขออนุญาตแชร์นะครับได้เขียนไปแล้วนะครับ ขออนุญาตคาออกเด้อนะครับผม
แก้ให้หน่อยนะครับเป็น 953
ครับแจ้งนะครับ 9 5 3ครับผมจับคู่ครับ
2ตัว 53
จับคู่2ตัว5กับ3 5 3
51
5 1
อ้าวชุดล่างครับ
หมด2ตัวแค่นี้บอกครับ
ใช่ครับ
ชุดล่างวิ่งครับ
วิ่ง7กับ8
ชุดล่างให้วิ่งมา2ตัวเด้อนะครับ7และ8นะครับ ครับ
จับคู่
ครับผม
72
ตัวแรก7 2ครับ
82
8 2ครับ
2ตัวนี้มาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามันเด่นทั้งสองตัวไม่รู้ตัวไหนจะเข้าก็เลยให้เล่นทั้งสองตัว
มีอย่า ล่าง2บน2แค่นี้มั้งครับ
ใช่ครับ
โอ้โหน้อยตัวมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับผมสลับแนวทางเซียนศรีสะเกษในงวดวันที่1 17 กุมภาพันธ์ขออภัยครับ17 กุมภาพันธ์65นะครับท่านให้มาน้อยตัวมากเลย
เข้า
มีตัวเน้นไหมครับสำหรับ 3 ตัวบน3ตัวบนมีตัวเน้นไหมครับ
ถ้าวิ่ง อะไรนะครับ ตัวเน้นก็นั่นแหละ953ตัวเดียว
โอ้วงกลมให้เด้อ953 สำหรับ
วงกลมไปที่53
จับคู่53ตัว
ข้างล่างวงกลมไปที่72
วงกลมไปที่72สำหรับวิ่งแล้วครับผมวิ่งล่างมีอยู่ 2วิ่งล่าง2ตัวนี้เน้นน้ำหนักไปที่ไหนเป็นหลักครับ
บนวิ่ง5 ใช่ครับล่างวิ่งสองตัวเลย
ส่วนมากล่างนี้จะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับผม
ข้างบนไม่ต้องกลับครับข้างล่างก็ไม่ต้องกลับ
ห้ามกลับเนาะ
ใช่กลับแล้วเสียตายเสียดายตังค์
ครับ ขออนุญาตเขียนห้ามกลับก่อน ห้ามกลับ ครับ ครับผมยืนยันนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้แคปนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ โอเคครับสำหรับท่านใดที่สะดวกแคปนะครับผมแคปได้เลยครับขออนุญาตให้ FC แคปแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมนะครับแคปได้เลยนะครับสำหรับเซียนศรีสะเกษนะครับในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับท่านให้บนมา5นะครับผมให้บนมา5นะครับจับคู่3ตัวนะครับผมนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนอะจับคู่3ตัวแล้วก็2ตัวอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับล่างก็ให้2ตัว7กับ8นะครับสำหรับจับคู่ก็อย่างที่ท่านผู้ชมรับชมอยู่หน้าจอนะครับแคปหน้าจอแคปได้เลยนะครับสำหรับเบอร์โทรของเซียนศรีสะเกษก็ขึ้นหน้าจออยู่ในกระดาษนะครับเด้อแคปไว้นะครับผมแคปไว้เด้อพี่น้องครับแคปไว้นะครับเพื่อสิเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ โอเคแคปเสร็จแล้วนะครับผม ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับ โอ้ครับผม
แอด อยากฝากบอก FC แน่
ครับบอกได้เลยครับตอนนี้เลยครับ
คือ ฝากบอก FC แน่ครับคือว่า FC ถามมาหลายหลายไปว่า เช่นสีเกตเปียงคือให้เวลาให้เลขให้ซองหนึ่งเป็นหนึ่งให้ซองหนึ่งเป็นหนึ่งผมก็บอกแล้วที่แจ้งหลายครั้งแล้วครับบอกว่าผมให้อยู่ช่องอยู่ในทีมงานคนกับช่างหม่องเดียวตัวอื่นโมแมนเด้อครับ
นะครับผม
ที่ว่าทั้งอื่นที่ว่าผมไปให้เลขซองเลขหยังมันโมแมนผมอยู่ในช่องคนกับช่างหม่องเดียว
อ๋อช่องคนกับช้างและทีมงานเนาะ
ในทีมงานเนี่ย ครับ
ครับจะไม่มีหวยซองนะครับสำหรับเซียนศรีสะเกษนะครับแยกเสียงนะครับผมบางครั้งจะมี ช่องที่อีกช่องหนึ่งนะครับใช้หวยซองนะครับแต่อีกเสียงหนึ่งให้ท่านผู้ชมแยกเสียงเอานะครับผมเด้อ
นั่นแหละฝากบอก
นะครับ
FC เขาบอกว่าทำไมให้แต่ละช่องไม่เหมือนกันผมบอกว่าผมไม่ได้ไปลงบอกว่าผมมีช่องเดียวคือในทีมงานคนกับช่างช่องเดียวผมบอกเงี้ย
ครับFC ทำความเข้าใจกันเนาะนะครับสำหรับ เซียนศรีสะเกษนะครับผมท่านก็ให้แนวทางสำหรับรัฐบาลลาวในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะครับวันศุกร์นะครับเซียนศรีสะเกษพอที่จะมี guideline หรือลักษณะการ
วันจันทร์วันพุธเข้าเต็มเต็มเลยครับ
อะไรยังไง
FC ได้เงินอย่างมาก
โอ้ครับผมอ่ะ
งวดเมื่อวานนี้ก็ให้122ก็ออก622
ถ้ารัฐบาล
งวดก่อนก็ให้อะไรให้538อะไรก็ออกตัวให้ แบบว่าออกตัวกลับถูกต้นกันได้เงินกันเยอะเลยครับ
โอ้ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นเบอร์โทรให้เลยนะครับเผื่อ FC โทรไปถามเอาได้ไหมครับผม
ได้ครับได้แบ่งปันอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียน เบอร์โทรของ อาจารย์ขึ้นให้เลยนะครับเผื่อว่าบางท่านอยากจะโทรโดยตรงไปเลยนะครับบางท่านก็ไม่มีเวลารับชมผ่านทาง YouTube เนาะอยากจะให้ท่านติดต่อโดยตรงเลยนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือเบอร์โทรนะครับของเซียนศรีสะเกษโดยตรงนะครับโดยตรงนะครับบางครั้งก็ได้รับบางครั้งก็ไม่ได้รับนะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายท่านโทรเข้าไปนะครับต้องขออภัยด้วยเด้อเพราะว่าบางท่านศรีสะเกษท่านก็รับสายเกือบไม่ทันบางครั้งท่านก็ทำงานอาจจะไม่ได้รับถ้าท่านใดที่จะติดตามเรานะครับก็สามารถโทรไปเบอร์นี้นะครับผมนะครับ
ครับ
นะครับ
แอดฝากเลขเราวันพรุ่งนี้หน่อย
โอเคครับผมได้เลยครับผมเลขลาวด้วยขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ ลาววันที่เขียนลาวก่อน ลาววันที่11 เนาะ
เราวันศุกร์
ลาววันที่11 กุมภา 65พรุ่งนี้วันศุกร์มีตัวไหนบ้างครับ
จับคู่
จับคู่
5 3 6
5 3 6ครับผม
3 6 3 9
2ตัว3 6 3 9
แล้วก็32มันจะมี3หาง
3 9แล้วก็32
ตัวนี้ซื้อแต่บนนะครับไม่ต้องซื้อล่างล่างอีกต่างหาก
อ๋อนี่บนเนาะ
ครับ
ครับ ล่างแล้วครับ
84
8 4ครับ
85
8 5ครับ
86
8 6ครับ
ชัวร์แน่นอนครับพรุ่งนี้
มีแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับสำหรับท่านใดที่จะนำไปลงทุนรัฐบาลลาวเด้อเดี๋ยววงกลมบนล่างให้ก่อน นะครับจับคู่ แคปนะครับของวันที่11นะครับผมนะครับเฉพาะวันที่11กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับรัฐบาลลาวนะครับ ตอนนี้เราถ่ายทำคลิปในวันที่10นะครับเราถ่ายทำคลิปในวันที่10วันพฤหัสนะครับวันที่10นะครับ วันที่เราถ่ายทำคลิปนะครับผมนะครับ นี่คือรัฐบาลลาวเด้อนะครับผมนะครับลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับหรือท่านใดที่อยากจะโทรไปสอบถามนะครับบางครั้งแอดมินอาจจะไม่มีเวลา ลาวให้นะครับก็ให้โทรไปโดยตรงกับเซียนศรีสะเกษได้เลยนะครับบางทีก็ได้รับบางทีก็ไม่ได้รับนะครับต้องขออภัยแทนเซียนศรีสะเกษด้วยนะครับเพราะว่าท่านก็ทำงานเช่นกันนะครับผมนี่คือแคปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับครับท้ายสุดครับเซียนศรีสะเกษครับผมมีอะไรจะฝากถึง FC ที่รับชมเซียนศรีสะเกษอยู่ตอนนี้ไหมครับผม
ก็ฝากอยากให้ FC นั่นแหละให้เข้าใจที่ว่าให้หวยเหรอครับ อยากให้เขาพิจารณาให้ดีๆหน่อย
อ๋อ
แล้วมาต่อว่าทำไมให้เลขไม่เหมือนให้เลขแต่ละช่องไม่เหมือนกัน ก็ผมชี้แจงไปหลายครั้งแล้วคืออยากให้ FC เข้าใจแค่นั้นเอง
ครับผม
ฝากบอก FC ให้มีโชคแน่นอนครับวันที่17มีโชคแน่นอน
โอ้ครับผมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับหลายท่านก็จะสงสัยเนาะว่าทำไมเซียนศรีสะเกษถึงปล่อยแนวทางตัวเลขแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะครับย้ำนะครับผมนี่คือเซียนศรีสะเกษนะครับที่ได้ออกอากาศผ่านทางทีมงานคนกับช้างนะครับย้ำไม่ใช่หวยซองนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับช่วยแยกเสียงนะครับบางท่านเสียงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับไม่ให้แยกเสียงนะครับอย่าไป อย่าไปจำที่ชื่อนะครับ เพราะว่าเราพยายามที่จะเปลี่ยนชื่อเซียนศรีสะเกษแล้ว แต่ก็คือยังมีคนจดจำในจุดนี้ เพราะว่าเราตั้งมานานนานแล้วนะครับสำหรับเซียนศรีสะเกษนะครับ ตั้งแต่ท่านมาวางแนวทางกับของเรานะครับ ทางช่องทีมงานของเรานะครับเผื่อที่จะให้ท่านผู้ชมจำง่าย หรือท่านผู้ชมอยากจะให้เปลี่ยนเป็นเซียนท่านอะไรชื่ออะไรนะครับสำหรับเซียนท่านนี้เซียนศรีสะเกษนี้นะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อให้เพื่อจะได้ไม่เกิดความสับสนนะครับผมนะครับขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนะครับ ครับสำหรับสุดท้ายท้ายสุดครับผมต้องขอขอบคุณเซียนศรีสะเกษนะครับ ผมที่ได้มาแบ่งปันแนวทางให้กับ FC ของเราทุกๆช่องนะครับผม
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ให้แอดมินและทีมงานมีแต่โชคดีนะครับ
ครับผมขอบคุณครับเซียนศรีสะเกษครับผม
ขอบคุณครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับก็อย่างที่เราได้นำเรียนนำเกริ่นไปก่อนแล้วนะครับเซียนศรีสะเกษท่านบอกว่ามีหลายท่านที่สับสนในเรื่องของชื่อฉายานะครับ ท่านใดอยากจะให้ฉายาอะไรยังไงนะครับ สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับ เราจะตั้งชื่อให้ท่านใหม่เพราะว่าอาจจะไปทับกับเซียนศรีสะเกษเหมือนกันนะครับ แต่จะใช้สระต่างกันนะครับ เพราะว่าทางช่องน้องเบลนะครับก็ใช้คำว่าเซียนศรีเกตนะครับศรีเกตแต่เราใช้คำว่าสะเกตศรีสะเกษนะครับศรีเกตกับศรีเกตต่างกันนะครับ ผมแล้วก็บางท่านก็จำรวมๆนะครับสำหรับไลฟ์สดนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้าง1ไลค์1แชร์ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเราด้วยคลิปนี้สวัสดีครับ